สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยสังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วเนาะที่ไม่ได้มานั่งพูดคุยแบบนี้นะครับ นั่งกินข้าวด้วยมาทุกคนกินข้าวด้วยกันวันนี้ได้ เอ่อแกงหน่อไม้ไก่เนาะแกงกะทิหน่อไม้ไก่นะครับ แล้วก็ กุนเชียงนะ กุนเชียงทอด ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยการรับชมคลิปนะครับ หลายๆคลิปเนาะบางท่านก็ชอบฟัง บางผมว่าหลายๆคนชอบคลิปแบบ เอ่อที่ผมลงแบบ เล่าเล่าเรื่อง เกี่ยวกับตลกอะเนาะ <laughs> ไอ้ ที่ที่ นำเสนอ สมาชิกตลกคณะนู้นคณะนี้หรือว่า ตลก ผู้หญิงบ้างตลก ผู้ชายบ้างอะไรตลกภาคใต้ภาค อีสานอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมันจะตันนะทุกคน มัน มันก็มีไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ คลิปไม่กี่อย่างหรอกเนาะ อืม อร่อยอยู่ อืม คลิปบางคลิปก็ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนเยอะเนาะ บางคลิปคนก็ดูน้อย แต่มันก็เป็นธรรมดาทุกคน เออผม เล่าเรื่องนี้ดีกว่า เพราะช่วงนี้กระแส เกี่ยวกับคดีอะไรดังๆมันเยอะเนาะอืม เราก็ไม่รู้ว่า ใคร ทำผิดหรือไม่ผิดเรื่องอะไรเราก็ไม่ไปรู้กับเขาเนาะ คนที่ทำผิดก็โดนจับอย่างเงี้ยนะ อืม พอดีจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ศิลปินตลกเหมือนกัน แต่ว่า เป็นน้องนั่นแหละ ก็สนิทสนมกันรู้จักกัน นั่นคือ จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม แต่จั๊กกะบุ๋มไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีคดีอะไรไม่เกี่ยวนะ หมายถึงว่าช่วงนี้เขาเงียบไปเขาหายไป เพราะ ที่หายไปเพราะเขาก็ทำงานไปไปทำมาหากินนั่นแหละ ไปขายของขายอะไรของเขา อืม แล้วก็ หาเงินใช้หนี้ แม่ปูนาอะไรนะสุด นี่เห็นบอกเท่าที่ติดตามข่าวเนาะ เหลือไม่กี่บาทละ เห็นเห็นน้องบอก ออกข่าวอยู่ ออกในโซเชียลอยู่ น่าจะหลัก หมื่นนี่แหละห้าหกหมื่นหรืออะไรอย่างนี้แหละ ถือว่า ถือว่า เอ่อหลายๆคนก็ให้โอกาสนะอย่างว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขาอ่ะ อืม มันหนีไม่รอด ใช่ไหมทุกคน เป็นหนี้ก็ต้องใช้เขา แต่ว่าจั๊กกะบุ๋มถือว่า อืม ถือว่าได้รับโอกาส อืมอีกดีอีกครั้งหนึ่งที่ ได้มี เขาเรียกอะไรได้มี สถานที่เอาไว้ขาย ของขาย เอ่อที่ตัวเอง ขายอยู่เนาะ ปลาร้าทอดพวกอะไรเงี้ย ก็จะไปขายตาม งานของ เชิญยิ้มนะครับ แต่ก็มีบางคนถามว่าเอ้า ถ้าไม่ออกข่าว อืมจะหาหาเงินใช้หนี้ไหมอะไรเงี้ยออกไม่ออกก็ต้องสุดท้ายก็ต้องใช้หนี้เนาะ อืม ไปเอาเงินเขามามันก็ต้อง มันก็มีหลายๆเคสนะที่เป็นตัวอย่าง เคสนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อืมไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรเงี้ย อืมแต่ว่า หาจะหาจ่ายจนได้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ไม่อย่างนี้ก็ไม่โอเคนะทุกคน แต่ แต่ในเรื่องความรู้จักเรารู้จักกันอยู่แล้วแหละ อืม แต่ในเรื่องเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยของเขาเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ข้องเกี่ยวนะ เพราะเราก็เล่นตลกมาด้วยกันตั้งแต่สมัย นมนานแล้ว อือหือ เผ็ดเหมือนกันนะทุกคน ไม่ได้มารีวิวการกินอาหารนะทุกคนก็มาพูดคุยกันนี่แหละนะครับ ก็มาเหมือนมามาคุยมาพูดคุยกัน ผมก็เห็นมีตั้งหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีหรือช่อง YouTube ไอ้ที่ว่ากินข้าวแล้วนั่งคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ก็ไม่เห็นแปลกนะ อืม ผมก็เห็นมีคนมาคอมเมนต์ช่องผมนะ แต่ผมก็เฉยๆนะ อืม แล้วผมก็ไม่ได้ลบด้วย ก็ไว้งั้นนะ ที่บอกว่ากินก่อนไหมอะไรเงี้ยค่อยคุยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องคลิปคุยอะไรเงี้ยมันก็มันก็ต่างหากไม่เกี่ยวกัน วันนี้เรามาพูดคุยกันแบบกินข้าว พูดคุยกันแบบเออ สบายสบายเนาะกินไปด้วยคุยไปด้วยก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าไม่มีคลิปลงอ่ะทุกคน อืม เพราะผมก็ไม่ลงจะลงไม่รู้จะลงคลิปอะไร ก็มีอะไรลงก็ลงไปให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ อืม อืม กระดูกไก่ แต่ช่วง ช่วงหลังๆมาเนี้ย ศิลปินตลกอ่ะที่อย่างที่ผมบอกนะครับ อืม จะดังหรือไม่ดัง อืมโดยเฉพาะคนที่ ไม่ค่อยดังอ่ะ หรือไม่ดังเลยอย่างเงี้ย มันก็ต้องหาช่องทาง ทำมาหากินอย่างอื่นนะครับ อย่างก็ไม่ได้มีเวลา สมมติว่า ไม่มีเวลาเงี้ย หรือว่าไม่มีงานเงี้ยไปเล่นตลกเงี้ยไม่มีใครจ้าง ซึ่งจะต่างจากตลกที่มีชื่อเสียงเนาะ นี่เขาอยู่ทีวีเขาอะไรเขาก็อยู่ได้แหละ ตลกอย่างพวกเราเงี้ยอย่างพวกอย่าง อย่างที่อย่างอย่างจั๊กกะบุ๋มเงี้ยเขาก็ มันก็ไม่ได้มีงานจ้างนะเขาก็ต้องไปหากินแบบนั้นก็ต้องไปขายของขาย นู่นนี่นั่นเพื่อหาเงินนะหรือว่ามีใครจ้างใคร มีใครเรียกไป ทำการแสดงก็ปลีก ตัวหรือว่าหาเวลาไปเนาะ มันก็เป็นธรรมดานะครับ ของพวกนี้มันก็บุญภาวาสนาไม่เหมือนกันเนาะ อืมอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะ ผมก็ยังเชื่อว่า คนเรามันก็ มีดวง มีวาสนาหรือไม่มีวาสนาหรือว่า โชคชะตา เขากำหนดมาแบบไหนอะไรเงี้ยนะมันผมว่าก็ มันก็ยังมีนะในความรู้สึกผมนะ อย่างใครมีช่องทางแบบอื่นเงี้ยผม ถามว่าผม เดือดร้อน ไหมในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการหาเงินหรือ การดำรงชีวิตนะครับ มันก็ถามว่า มันก็ บางครั้งก็มีนะก็เดือดร้อนนะบางทีก็มีแต่ว่า มันก็ต้องอดเอาทนเอาบางครั้งแบบเราไม่ได้ ต้นทุนชีวิตเราไม่ได้ดีนะไม่ได้ เป็นคน ดังหนึ่งไม่ได้ เป็นคนรวยนะครับสองไม่ได้ ทำงานไม่ได้ได้เงินเยอะอะไรเงี้ยผมก็ทำงานแบบชีวิตประจำวันของผมนะครับ ได้แค่หลักแค่ หลักร้อยอย่างเงี้ย นะครับไหนจะครอบครัวไหนจะลูกอะไรเงี้ยเนาะ นะครับผมก็ถึงหาช่องทางที่ทำ YouTube เผื่อนะครับสักวันหนึ่งเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ จะให้การสนับสนุนนะครับในการชมคลิปของผมเนาะโดยการสนับสนุนในการชมคลิป นะครับต่างๆนะครับเพื่อจะ ให้ผมได้สร้างรายได้ในกับช่องทาง YouTube นะครับไม่มากก็น้อยเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะจะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำทำนะครับมันก็ไม่ใช่ง่ายนะถามว่าทำช่อง YouTube เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับคำว่าคำว่าไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะหมายความว่า ชื่อชั้นชื่อเสียงเรามันมันไม่ได้ถึงขั้นนะมันไม่มีไม่มันไม่มีขั้น ที่อยู่ในระดับแบบ ขั้นเก้าขั้นที่สิบแล้วอะไรเงี้ยเนาะเราอยู่ในขั้นแค่ หนึ่งสองสามเงี้ยนะครับ มันก็ มันอันนี้มันก็ยากนะครับแต่ มันก็ ไม่ง่ายก็คือ ไม่ยาก เมื่อกี้ไม่ง่ายนะไม่ยากก็คือมันได้ทำไปแล้วไง นะครับ ได้ทำช่องมาแล้วแล้วได้มีการ ผ่านการสร้างรายได้แล้วนะครับเราก็ต้อง เราก็ต้องทำอ่ะนะเราจะถอยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะมันถอยไปแล้วมันก็เสียดายนะครับเพราะว่านี้ก็รอแค่เงินเดือนเดือนแรกออกแค่นั้นเองตอนเนี้ย นะครับ อยากให้มันกระชับเข้ามาให้เร็วกว่านี้เนาะเพราะว่าช่องผมคนดูแค่ หลัก หลัก หลักสิบก็มีเนาะ ห้าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยโหมันมันได้แค่ มันแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ บางทีก็คนดูหลักพัน นะครับก็เป็นหลักหมื่นก็มีนะครับพันก็มีพันก็มีจะ คลิปเกี่ยวกับตลกนั่นแหละที่ผมนำภาพตลกต่างๆแล้วก็มาบรรยาย นะครับในช่อง ส่วนคลิป บางบางบางคลิปก็ไม่ถึงพันนะเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยมัน ก็ แล้วแต่นะบางคนเขาก็ชอบดูบางคนก็ไม่ชอบดูบางคนก็เลื่อนผ่านอะไรเงี้ย แต่ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับอ่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูสักนิดนึงนะครับดูสักเปิดไว้สัก อ่าหนึ่งนาทีสองนาทีก็ นะครับ ก็ยังดีนะสองนาทีสามนาทีก็ยังถือว่าเป็นการดูยอดวิวหนึ่งวิวแล้วเนาะ อ่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรตินะครับเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากมายก็พูดคุยกันตามประษานี่แหละนะนั่งกินข้าวด้วยพูดคุยกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ วันนี้ก็คุยเรื่องนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยเกี่ยวกับเรื่อง สารพัดที่จะคุยนั่นแหละโชคดีมีเงินใช้ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ